นี่ก็คือ เตาแกลบชีวมวลนะครับ เราใช้แกลบในการ ก่อไฟนะครับหุงต้มเนาะ นี่เป็นขั้นผมทำครั้งแรกเนาะ ทดลองนะครับ นี่ก็เป็นได ร์เป่าลมขึ้นไป ทีแรกนึกว่าจะแบบขายหน้าแล้วนะ แต่ว่าได้นานอยู่นะเนี่ย ขึ้นมาแล้วนะครับ ดีมากเลยครับ โอ้โห สุดยอดนะ ไม่ได้ง้อแก๊สแล้วคราวนี้ นี่นะครับ แค่อุปกรณ์เนี่ย ผมก็ทำเสร็จเมื่อกี้เนี่ย ดูดิ แล้วก็ตัดเนี่ย ตัดท่อนะ เนี่ย อู้ แบบแรงแล้วเนี่ย ไฟแบบได้แล้ว โอเคครับ